เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota อัลติส ปี สองพันเก้า กับราคาถูกๆ 43,000 บาทเท่านั้นครับ ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย เครื่องเกียร์ดี สีมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดนะครับส่วนมากเป็นที่กันชนหน้าครับที่มีตำหนิ นอกนั้นก็ยังสวยครับโอเคเก็บสีชิ้นกันชนหน้าชิ้นเดียวก็สวยแล้ว เนี่ย ล้อแม็กแท้ของ Toyota ครับแม็กแท้เดิมโรงงานใช้น้ำมันอย่างเดียว ภาษีเพิ่งขาดครับไปต่อได้ปกติเลย เครื่องเกียร์ดีบอดี้เดิมๆเล่มพร้อมใช้พร้อมโอน พิกัดดูรถอยู่อยุธยาครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ